ครับสวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกคนเนาะครับเนาะ ครับเอามื้อนี้มาพบพ้อกับพ่อแต้มอีกเนาะครับเนาะพ่อแต้มพามาติดตามเซียนเลขวิ่งนะครับ ครับงวดที่ผ่านมากับเลขวิ่งกับเข้าอยู่นะครับเนาะ ครับงวดนี้พ่อแต้มพามาตามต่ออีกเพิ่งจะได้มาเพิ่งจะส่งมาให้พ่อแต้มนะครับ ครับ รัฐบาลไทยเฮาเนาะครับเนาะงวดวันที่สิบหกพฤษภาคมหกหกรัฐบาลไทยเฮาออกหนึ่ง สาม สอง เก้า ศูนย์ สาม ครับเลขล่างก็ออกเก้าเก้า ครับออกเป่านะครับเนาะ ก็เลขหน้าเลขนี้นะครับเด้อ เอฟ ซี นี่ เลขหน้าครั้งที่หนึ่งเลขหน้าครั้งที่สองท้ายหนึ่งท้ายสองนะครับ วันนี้พ่อแต้มพามาเบิ่งเลข เซียนเลขวิ่งนะครับ นี่ครับ ครับวันที่สิบหกพฤษภาคม ที่ผ่านมานะครับเซียนเลขวิ่ง ครับ บน บนอย่างเดียวนะครับเพิ่นให้วิ่งศูนย์กับแปด เน้นที่ศูนย์ ปรากฏว่าศูนย์กับมาศูนย์สามเนาะครับ เอฟ ซี เนาะ แต่ว่าเลขจับคู่เพิ่นบ่เข้านะครับมีศูนย์สี่ ศูนย์ห้า ศูนย์เจ็ด ครับอันที่ป้ายแดงๆไว้นี่คือพ่อแต้มเน้น <laughs> พ่อแต้มมักส่วนตัว ครับก็ปรากฏว่า ออกศูนย์สามครับนี่บ่ครับ สามศูนย์เจ็ด ห้าศูนย์สี่ นี่ครับ ตัวนี้ก็ถือว่า คันเราตัดโอ้ยพ่อแต้มมาจากคีย์บอร์ดของ เอฟ ซี เนาะผิดก็คือผิดแหล้วเนาะครับเนาะ ครับเอา งวดนี้พ่อแต้มพามาติดตามต่ออีกครับ อ่าได้ส่งมาให้พ่อแต้มแล้ว นะครับเอาได้ตัวใดไปเบิ่งนำกันนะครับ เอฟ ซี เนาะ งวดวันที่หนึ่งมิถุนายนเนาะครับเนาะ หนึ่ง มิถุนายน หกหกนะครับ เซียนเลขวิ่ง เป็นมั่วๆบ่ครับ เอฟ ซี เดี๋ยวพ่อแต้มเขียนตัวใหญ่หน่อยนะครับเนาะ งวดนี้เพิ่นให้มา บน บนวิ่ง ครับชัดเจนเนาะครับเนาะตัวใหญ่ บนวิ่งสามกับห้านะครับ เดี๋ยวจำเออเอาชัดเจนเนาะครับเนาะ อันนี้เพิ่นให้มาคือเก่านะครับเนาะอย่างละ สามหาง หลักสามมีสาม สามหนึ่ง นะครับ สามหก สามแปด ครับ ชัดเจนเนาะ เอฟ ซี เนาะ ปานี้หลักห้านะครับ หลักห้า ห้าหนึ่ง ห้าหนึ่ง ห้าสอง เอาชัดเจนเนาะครับเนาะ ห้าหนึ่งห้าสองห้าแปด นะครับ ครับ สามกับห้าเนาะครับเนาะบัดนี้เลข เลขสามตัว เลขสามตัวเดี๋ยวพอเตรียมตัวนี้เขียนเนาะครับเนาะมันมัน มันสิบ่นั่น ครับสี่ห้าหนึ่ง นี่ครับ สองสามหนึ่งกับสี่ห้าหนึ่ง นะครับเพิ่นให้มาจังสี่เนาะ เอฟ ซี เนาะครับ ครับ ชัดเจนเนาะครับ เอฟ ซี เนาะ ครับ เอาหนึ่งมิถุนายนหกหกนาะครับเนาะ เอาพอเตรียมก่อนอื่นพอเตรียม ขอกราบขอบพระคุณหลายๆด้วยครับเด้อที่ ทีมงานได้ส่งตัวเลขเซียนเลขวิ่งมาให้เนาะครับเนาะ ครับงวดนี้บนวิ่งนะครับสามกับห้านะครับ จับคู่สามหนึ่งสามหกสามแปด ห้าหนึ่งห้าสองห้าแปด นะครับ เอา เอฟ ซี มักตัวใดพอเตรียมสิบ่เน้นให้นะครับเด้อโอ้พอเน้นมาอยู่ตัว เอฟ ซี พอเน้นมาอยู่พอเตรียมเดิม ครับพอเน้นที่ห้านะครับ ครับ เพิ่นเน้นมาที่ห้า ห้าก็จะมีห้าหนึ่งห้าสองห้าแปด นะครับงวดที่ผ่านมาเพิ่นก็เน้นหนึ่งเนาะโอ้เน้นที่ศูนย์นะครับ เอฟ ซี เนาะ ครับนี่ครับเตรียมกันใช้เบิ่งอีกทีหนึงเนาะครับเนาะ เออบนวิ่งศูนย์ นะครับ เออก็ถือว่าเข้าตัววิ่งเนาะครับ เอฟ ซี เนาะงวดที่เพิ่นให้วิ่งวิ่งห้านะครับ เอาวิ่งห้าก็มีห้าหนึ่งห้าสองห้าแปด ครับเนาะ ครับฉะนั้นแล้วมักตัวใดชอบตัวใดเฮากับพิจารณามือเอาเนาะ เอฟ ซี เนาะ ครับเตรียมขอเน้นย้ำนะครับเด้อสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นเนาะครับเนาะครับมักตัวใดชอบตัวใดก็ไปเลือกซื้อเลือกหาสลากกินแบ่งรัฐบาลไว้ นะครับงวดวันที่หนึ่งมิถุนายนหกหกนี้นะครับเนาะ ครับขอให้ เอฟ ซี สุขๆมันๆกันทุกคนนะครับเนาะ ครับเอาเข้ามาแล้วก็อย่าลืมนะครับเด้อมักสอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้พ่อแต้มนำแน่เนาะครับเนาะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้พ่อแต้ม ครับ พ่อแต้มสุดท้ายท้ายสุดนี้พ่อแต้มก็ขอกราบขอบพระคุณ เอฟ ซี ทุกคนนะครับเด้อที่เข้ามาเบิ่งมาติดตามพ่อแต้ม ครับพ่อแต้มขออวยพรให้มีแต่ความสุขความเจริญนะครับเด้อความเจ็บอย่าให้ได้ความไข้อย่าให้มีเนาะครับเนาะครับขอให้มีแต่โชคแต่ลาภให้ถูกหวยรวยเงินกันทุกทุกคนนะครับเนาะ ครับเอาสำหรับคลิปนี้พ่อแต้มก็มีแค่นี้เนาะครับเนาะเอาไว้พ้อกันอีกคลิปหน้า ครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม